การวิ่งตัดหน้ากล้องนั่งไงอ่ะ
นั่งไม่ได้มันตกแต่งเฉย
เดี๋ยวดำมาไม่ได้คุ้มกับภาษีที่จ่ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรล่ะ
<laughs>
เพย์ป่ะกดเพย์เลย
กดเลย
กดเลยแล้วก็เลือก Dimension เห็นไหม
Dimension
ก็กดสร้าง
สร้างเลเวล 1 บวก
ไกด์เวลอะไรกับไกด์ ไกด์ก็กดเวลนั้นไปก่อน
โอ้โหอะไรวะเอาฮีโร่มาต่อยกับไททันเนี่ยนะ
ไปเด <laughs> ไปดิ ไปดิ
เดี๋ยวเจ้าแป๊บหนึ่งเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยเจ้าเอ้ยใจเย็นด้วย
นี่
เอ้
กระทืบเลย
ย ทำไมมันไม่ยิงไปทางที่เราเล็งวะ
เน็ก เดี๋ยวอะไร
ทำไม ได้โดนเลย
ต้องไปใกล้ๆดิต้องไปใกล้ๆมาแล้ว
อ๋อมันมีต่อยแบบนี้ด้วยการใช้แต่ skill เนี่ย Flicker Smash ดีดก็สลาย
มันต่อยได้แล้วต่อยได้
ดีดได้สลาย ต่อยพันวันพันแมน smash ตามเขาให้เอาไปไหนแล้ววะครับผม
ต่อยนี่ต่อยต่อย เออมันดีด้วยนะ มันดี
เกือบตาย
ตายนะตายนะ
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
เลือดแดงแล้ว เลือดแดงแล้วเลือดแดง
ความตายไม่มีอยู่จริงเฮือ
แล้ววิ่งไปไหนความสายมีจริงวิ่งไปไหน
วิ่งเอาเลือดดิเดี๋ยวเป็นลม มัดยังยืด
ไม่ใช่ลูฟี่
ดีดนี่ดีดก็เรียกดีดอีโป้สแมชเชอร์
ใครมี ใครมี Roblox เข้ามาจอยเล่นเกมนี้ได้นะ map นี้ได้
เข้ามาเด้เข้ามาเด้อยากเล่นด้วยเข้ามาเด้เข้ามาเด้
เข้ามาเข้ามา
ไม่ตายไม่ตายถึงกับหูหนวกกันทัน
ตาย ตายละ
เอ้ย
ตายไปละ
ไม่ตายโอ้ดูถูกดูแคลนกันเหลือเกิน
<laughs> เฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะ
นี่เด็เลือด11ก็ต่อยล่วงได้นะครับ ไอ้เด็นี่เด็
เรียบร้อย เอาว่ะเอาว่ะ
Lightning Smash
เอาเอาอ่ะตายละตายละตายละ
จะเอากูละจะเอากูละ
อติเดี๋ยวอติอติ เอาไปเอาตื้มใส่ใครน่ะ เออเอาว่ะเอาว่ะ
ไม่ยอมหรอกเราจะไม่มีความพ่ายแพ้ เอี้ย
ตายละตายละวิ่งมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเราเองเดกุไง
วิ่งมาแล้ว
เดกุไง
มันบอกไม่รู้จักเว้ยมาคนละ map
แม่งเอ้ยเอเลนใจเย็นเอเลน
มาคน มาคนละ มาคนละมิติ
ว้าวถ้าจะเข้ามาเข้ามาเลย ตัวกูใหญ่ผิดปกติเวย์โปรตีนเขามีไว้กินไม่ใช่ดูดแต่มันเอื้อกูไม่น่าพูดเลยโดนต่อย ใจเย็นครับ
โดนนะโดนลุมนะ
ใจเย็นครับ
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยหัก
พระเจ้าช่วยก้อยหักไปแล้วเดี๋ยวการโดนลุมมันไม่ใช่ความเป็นพระเอกนะเว้ยเอเลนใจเย็นกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
กลับที่เดิมกลับที่เดิม
กลับมาแล้วเลือดเจ็ดก็ยังไม่เจ็บ
เฮ้ยเอา
ถึงจะเจ็ดก็ไม่เจ็บนะจ๊ะ วันนี้กวนตีมาแล้วอันตีมาแล้วตึงตัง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  เหี้ยจะตายโอ้ นี่
เอาอ่ะเอาอ่ะ
แม่งมีเพื่อนไว้ทำไมไม่มีเพื่อนไว้ดูเล่นเนี่ย
ช่วยดูไงช่วยดู
นี่ต่อยงามเขางาม พี่ไม่ว่าพี่กำลังสู้อยู่ เฮ้ยเนี่ย
ผมรอกินซากศพไก่อยู่
ว้า จะตายจะตายแล้วช่วยด้วย
รอกินซากศพอยู่
แม่งเอ้ยจะแทบไอ้ปอบไอ้ปอบไปอยู่แล้ว
ผมรอกินซากศพไก่อยู่ รอกินซากศพอยู่
ช่วยกันหน่อยเถอะเนี่ย เจ้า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 เอาเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว
เฮ้ยเออเรียบร้อยตัวสลายไปแล้วเอาอ่ะเอาอ่ะไปบอสละบอสละเออขายปะล่ะ
เกือบไป เอาเหงือกถก
ขาย
ไอ้
ไอ้นี่ตีมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
ตีมันตีมัน
เจ้าอะไรมาตีมันวะเนี่ยเฮ้ย
ตีมันดิ
มัดตรงยังยืด
เออมัด
นี่ จะตาย
ตายตายตายแล้วตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายอย่าใช้คำนั้นอย่าใช้คำนั้น
เอาอ่ะ เอาอ่ะเอาอ่ะตายแล้ว
โดนก้อนหินทับ
ตายสลายเลย สลายเลยต่อหน้าต่อตา
กลายเป็นผงที่ลอยลาแม่งเหม็นเต่าไปหมดแล้ว
เดี๋ยว ไปมันไปกินเต่ามาอีกแล้ว
เฮ้ย
ไปกินเต่ามา
อันติพิฆาต ต่อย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 อุ้ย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 นี่เนี่ยต่อยจักแร้
มันไปกินเต่ามาอีกแล้วมันไปกินเต่ามาอีกแล้ว
เต่าทะลง
ไปกินเต่ามาอีกแล้ว
มัดปืนยังยืดนี่เนี่ยนี่เนี่ยสเมด
ไปลบไปลบไป
เอื้อ
เฮ้ยไม่โดนว่ะ
จะ
เรียบร้อย
แดงตะวันบึงจะโผล่บนขอบฟ้า ข้าคือโงกุลไม่ใช่แล้วกูเอาลูฟี่มาเป็นโงกุลอีก
เอาไอ้แค่เนี่ยตั้งแต่ตะกี้แหละในกู
ไม่เคยมีเรื่องเดียวกันอยู่ในเรื่อง
ในกูมีบัตรยางยืดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไอ้หนุ่ม
เอออุ้ยอุ้ย
ซากุระเบ่งบาน
ซากุระมันโหดอยู่ว่ะ เหียปิ้วปิ้ว
ล็อกเก็ตลันเจอร์ ปัดปืนยังยืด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 โอ้ยเหี้ยโดนลม
โรเตเตอร์ซ้ายขวา ตีดิตีดิฮิวให้อยู่
บาสุก้ายังยืด
ฮิวให้อยู่ตีดิเออตีเลยตีเลยเดี๋ยวฮิวให้
อุ้ย เฮ้ย
ตีเลยดิ
เป็นยางไม่น่าเจ็บเลยเนี่ย
ตีเลยตีฮิวให้ตีเลย
บาสุก้ายังยืด บาสุก้าบาสุก้ากดบาสุก้าเป็น10แล้ว
ใจเย็นดิ
จะแกตลิงจะแกตลิงว้าย
นารูโตะกับเอ้ยไม่ใช่ดิอะไร ซากุระกับซากุระกับลูฟี่
เอ้ยเนี่ย
ซากุระนอกใจลูฟี่ ไม่ใช่
คนละเรื่องเลยเว้ย
นอกใจเลย
ซากุระก็ต้องขายวาซาสึเกะดิ
ซาสึเกะ
มัดปืนกล
นารูโตะใช่ไหม ที่นารูโตะอะ
ไม่ใช่ไปดูภาคไหนมาภาคพิสดาร
อะไร
หลบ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 
ไม่ใช่นารูโตะใช่ไหมนารูโตะ
ไม่มีไม่มี
อะไรนะ
ไม่มีนะฟาร์มพิสดารแล้ว
ไม่มี แสดงเคยดูกันใช่ไหม ฮิวฮิว
ความเร็วไม่เคยรอใครเอ้ย
เกือบเกือบ
นี่แหละมันปืนกลไม่มีมันปืนกลยังไม่ออก บาซูก้าไปก่อนอย่างยืด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายแล้ว
มาเซ่มาเซ่ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอใหญ่เหรอใหญ่แค่ไหน ไปอยู่อะไรพวกมัน
<laughs> อยู่ไกลไงไม่ใช่อยู่มัน จัดการจัดการจัดการ
มันปืนยังยืด
จัดการ
บาซูก้า ตุบตับตุบตับ
เออไปไปไปบอสละบอสละ
เออ
ระวังระวัง
หลบได้ว่าหลบได้ว่าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วคนกินจากแล
กินจากแล
เยี่ยเยี่ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย นี่เน่
ฮิวฮิว
ตูมก็ให้
หลบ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 กินดักแร้กินดักแร้
Rocket Launcher อ้าวหายไปแล้ว
ร้อย